มาเก็บพริกไปทำอาหารกันค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราจะไปผัด หน่อไม้ที่เหลือนะคะ ที่เรา ต้มหน่อไม้ไว้เรายัง ใช้หน่อไม้ไม่หมดเลยค่ะ โหพริกงามมากเลย
อีกด้านหนึ่งของต้นพริกนะคะ คือบ่อที่เราทำปุ๋ยไว้นะคะ คือพริกต้นนี้ให้ลูกเยอะมากค่ะ เราเก็บไปใช้หลายรอบมากๆแล้วก็ยังออกลูกให้เราใช้ตลอดเลย
ค่ะ
ตราบใดที่ยังมีฝนตกนะงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ
เต็มเลยตอนนี้ ทานไม่ทันเลยค่ะ ฝรั่งธรรมชาติ คือไม่ทันเขาอีกแล้วค่ะได้ลูกตะมุตะมิอย่างเงี้ย ไม่ทันตัวหนอนอีกแล้วค่ะเพราะเราไม่ได้ฉีดยาเลย โอเค นี่เด็ดไป ทำกับข้าววันนี้ ผัดหน่อไม้ หน่อไม้ไผ่ไร่นะคะ มีเพื่อนคนหนึ่งมาบอกให้เรารู้ว่าเป็นหน่อไม้ไผ่ไร่ ต้องขอบคุณน้องเขาด้วยจริงๆเพราะว่า ทำกินอย่างเดียวค่ะ ดูไม่ค่อยเป็นหรอกค่ะ เห็นไหมคะ สวยมาก แล้วก็ยังมีอีกเต็มเลยนะคะเนี่ย เพื่อนเห็นไหม นี่คือบ่อที่เราเอาเศษอาหารมาทิ้งนะคะ รวมไปถึงหญ้าที่เราตัดตามสนามหญ้าของเราด้วยเนี่ยค่ะ เราเอามาทิ้งแล้วเดี๋ยวมันก็จะยุบลงไปนะคะ อันนี้เป็นหญ้าที่เราตัดจากสนามหญ้าของเรา แล้วก็มีเศษอาหาร อย่างฝรั่งนี่ก็ขึ้นเองค่ะ มาขึ้นเอง แต่อันนี้คงไม่ทันแล้วล่ะ คงทันไม่ทันน้องหนอนแล้วค่ะ น้องหนอนทานไปแล้ว เดี๋ยวต้องไปดูว่าจะทานได้หรือเปล่า ไปค่ะเพื่อนๆ เราไปผัดหน่อไม้กันดีกว่า นู่นบ้านเราไกลมาก อยู่ตรงนู้นนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาชวนเพื่อนๆทำกับข้าวอีกแล้วล่ะ เมื่อกี้เราไปเก็บพริกมานะคะ แล้วก็นี่เราจะมาหั่นพริก เพื่อที่จะผัดหน่อไม้นะคะ เรายังมีหน่อไม้เหลือค่ะ จะผัดหน่อไม้ใส่ไข่นะคะ จะใส่พริกไปนิดนึง แล้วก็ใส่พริกไทยหน่อยนึง ใส่ผักชี ใส่ต้นหอม ใส่ไข่ค่ะ วันนี้กินง่ายๆนะคะ มาดูกันค่ะ จริงๆไม่ใช่อะไรค่ะ คิดถึงเพื่อนๆ เลยหาเรื่องทำใหญ่เลยตอนนี้นะคะ นี่หั่นพริกก่อน เราจะหั่นพริกฉลับๆนะคะ เราจะหั่นพริกประมาณเท่านี้ค่ะ อันนี้เราล้างแล้วนะคะ เมื่อกี้เราไปเก็บพริกมา นี่ค่ะ จะประมาณนี้เราจะใช้ผัด จะได้มีสีสวยแล้วก็มีรสชาติที่แบบ เผ็ดน้อยๆค่ะ ทำให้เราไม่เลี่ยนเกินไปนะคะ เพราะว่าหน่อไม้ผัดไข่มันถ้ามันไม่ตัดด้วยรสเผ็ดนิดนึงเนี่ย กินไปเรื่อยๆมันจะรู้สึกเลี่ยน นะคะ ก็ตัดพริกไปนิดนึง ถ้าใครไม่ชอบทานเผ็ดก็ไม่ต้องใส่นะคะอันนี้ ด้วยความส่วนตัว คือเราชอบทานเผ็ด เราก็เลยใส่นิดนึง โอเคค่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ วันนี้ เราจะผัดแบบ มังสวิรัติหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เพราะเราจะผัดหน่อไม้แล้วก็ใส่ไข่2ใบ แล้วก็ใส่กระเทียมแค่นี้ละค่ะ เมื่อกี้ไปเก็บฝรั่งมา ฝรั่งที่บ้านหวานค่ะ แต่ว่าไม่ทันน้องเพียกับน้องนอน ลืมดูค่ะ ไม่ได้ห่อเลย ไม่ได้ห่อฝรั่งของตัวเอง แต่ก็น่าห่อเหมือนกันนะ ไว้กระเด็น เสียดาย โอเค โอเค ต่อไปก็เป็นผักชีนิดนึงค่ะ วันนี้ผักชีของเราสวยเราซื้อมาใหม่แล้วค่ะ นี่ วันนี้เราจะใช้ใบของมันนะคะ วันนี้เราจะใช้ผักชีประมาณนี้ค่ะ ได้แล้ว โอเคค่ะ ไปดูวิธีผัดกันค่ะ ใส่น้ำมันลงไปค่ะ ใส่กระเทียมลงไปค่ะ กระเทียมเหลืองแล้วนะคะ เราก็จะ ดึงกระเทียมไว้ตรงนี้ก่อนค่ะ กระเทียมเหลืองแล้วนะคะ แล้วเราก็จะตอกไข่ลงไป โอเค วันนี้เราใช้ไข่2ฟองนะคะ ว้าย ไข่ร่วง ตอกแรงไปหน่อย โอเคค่ะ กลิ่นเริ่มหอมแล้วนะคะ ใส่พริกลงไป ค่ะ แล้วก็ใส่หน่อไม้ ใส่หน่อไม้ของเราลงไป ช่วงที่เราปรุงเราก็อ่อนไฟลงนิดนึงนะคะ ใส่ผงนัวลงไปนิดนึงค่ะ ตามด้วยน้ำมันหอยค่ะ
ตามด้วยซอสถั่วเหลืองหรือซอสฝาเขียวนะคะ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เพิ่มรสชาติอีกสักนิดหน่อยโดยการใส่น้ำปลาลงไปนะคะ ใช้ซีอิ๊วดำเพื่อเพิ่มสีสันให้อาหารดูน่าทานมากขึ้น แล้วก็ตัดรสด้วยน้ำตาลทรายให้มีหวานปะแล่มปะแล่มนะคะ ไม่หวานมาก
แล้วก็พริกไทยค่ะ นิดหน่อย
ผัดต่อไปสักเล็กน้อยนะคะ เพื่อให้เข้ากันดี แล้วเราก็จะโรยผักชีลงไปก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
เมนูนี้ง่ายนะคะ แล้วก็ทำได้เร็วอร่อยด้วย คิดว่าน่าจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ผัดหน่อไม้ของเรา
เป็นเมนูที่ทำไม่ยากเลยค่ะ แล้วก็อร่อยด้วย ขอบคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของเรานะคะ ให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย